เพราะเดี๋ยวเราจะทำการเดินไปตรงบันไดหนีไฟนะครับว่าจะมีความน่ากลัวมากไหมนะ เดี๋ยวพวกเราจะทำการค่อยๆเดินขึ้นไปนะเพราะว่า มันคือความน่ากลัวแล้วก็มันมืดมาก กลัวนะสำหรับผมนะสำหรับผมผมว่าน่ากลัวมากเลยนะ นี่
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้โห เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิดดูดิครับ ท่านผู้ชมเฮ้ย นกขี้ ไอ้เหี้ยเอ้ยตกใจหมดเลยทุกคน ฟังไปแล้วแม่งโคตรน่ากลัวเลย ก็ประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กด ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่พูดก่อนแล้วพูดตามหลังนะ
อ่า
ก็สวัสดีทุกๆคนนะพบกับผมอีกแล้วอู๊ดนี่นะครับแล้วก็นี่รุ่นน้องผมนะ
สวัสดีครับ ผมเฟียสสี่แปดนะครับ
โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกๆคนนะเพราะว่าตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่แล้วเฮ้ยดูนาฬิกาดีเวลาเท่าไหร่ เฮ้ย อย่าดูนะ ตอนนี้เวลาตีสองห้าสิบห้านะครับ เพราะว่าผมจะพาทุกคนมาดูว่า ตึกแห่งนี้มีความน่ากลัวประมาณไหนใช่ปะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ เดี๋ยวผมจะพาเยี่ยมชมตั้งแต่ชั้นหนึ่งเลยครับแล้วผมจะบอกว่าตึกนี้มีความน่ากลัว อะไรบ้างนะครับ ดูดิคือว่า วังเวงมากเลยนะเพราะว่าตอนนี้เราได้ยินเสียงรถขยะมาเก็บขยะแล้วนะเพราะว่ามันดึกเพราะรถขยะตอนนี้มันจะมาเก็บช่วงประมาณตีสองตีสามใช่ปะ
ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้ก็เวลาตี ก็ตีสามแล้วตีไปตีสามเพราะมันตีสองห้าสิบห้าเราก็ตีไปตีสามเลยก็ได้ครับ
แต่แต่เงียบมากเลยนะ
ใช่เงียบมาก เดี๋ยวเราตอนนี้เรากำลังจะลงมาอยู่ไปชั้นหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดู นะครับ เฮ้ย พระเจ้า เพราะว่าด้านตรงนั้นก็เป็นรถขยะนะ ก็คือว่าวันนี้ ก็คือว่า เดี๋ยวพวกเราจะทำการเดินเดินไปทางที่แบบว่าเป็นบันไดเล็กบันไดหนีไฟใช่ปะ
อ่าครับ
เออใช่เดี๋ยวเราจะไปเดินว่า ว่าเพราะบันไดหนีไฟมันไม่ค่อยมีไฟแหละ มันก็เลยจะมีความน่ากลัว มันก็เลยจะมีความน่ากลัวมากใช่ปะ
ใช่ครับ
เพราะเดี๋ยวเราจะทำการเดินไปตรงบันไดหนีไฟนะว่าจะมีความน่ากลัวมากมากประมาณไหนนะ
แต่เหม็นกลิ่นขยะมากเลยนะครับ เหม็นมากครับ
พวกเรากินขยะมาแรงมากเลย โห ทุกคนดูดิ นี่ก็จะนี่ก็จะเป็นบันไดหนีไฟนี่เองนะครับผมก็จะเป็นบันไดหนีไฟนะครับ เพราะว่าไฟไม่ตรงนี้ไฟไม่ค่อยมีนะครับ
หรือว่าเรามาล่าท้าผีกันเนี่ย
ใช่ นี่ ตอนนี้เรากำลังขึ้นมาตรงบันไดเล็กๆนะ ถ้าสำหรับเองว่ามีความน่ากลัวประมาณไหน
โอ้เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้โห เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิดดูดิครับ ดูผม
มันเงียบมากครับ
ผมขึ้นมาตรงนี้คือว่า เงียบเหงามากเลยนะดู ข้างๆก็จะล้อม เนี่ย คือข้างๆก็ล้อมรอบไปด้วยประตูเหล็กเฮ้ยไม่ใช่เรียกว่าอะไรวะ
บานเก็บเลยครับ
เออใช่เขาเรียกว่าบานเกล็ดใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ใช่เขาก็เรียกว่าบานเกล็ดนี่เองนะ เดี๋ยวพวกเราจะทำการค่อยๆเดินขึ้นไปนะเพราะว่า มันคือความน่ากลัวแล้วก็มันมืดมาก เห็นปะ
โอ้แล้วผมขนลุกหมดเลยครับ
ใช่ผมต้องส่องนะถ้าไม่ส่องมันมองไม่เห็นนะเพราะว่ามันมีความ เฮ้ย โอ้โหดูดิ คือว่า
โอ้ตกใจหมดเลยครับ
ตกใจหมดเลยเมื่อกี้พวกเราตกใจกันเลยนะครับเพราะว่า
อืม
เราตากผ้าไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเราตากผ้า นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ประมาณชั้นสามกันแล้วครับ แต่ผมในความคิดของผมนะเฮ้ยแต่พวกเราก็คิดว่ามันก็น่ากลัวอยู่นะ
ใช่ใช่
สมมติถ้าปิดไฟหมดมันก็น่ากลัวใช่ปะ
โอ้วิ่งกันเลยนะพี่
นะ เออ เพราะแต่ก่อนตรงนี้ถ้ามันไม่ได้เปิดไฟคือว่ามันน่ากลัวมากนะท่านผู้ชม น้องๆทุกคนนะ คือว่า มันมีความน่ากลัวมันมืดมาก ตอนนี้เราก็ได้ทำการอยู่ชั้นสี่ชั้นสี่ป่ะวะ ใช่
ใช่ใช่
ใช่ ทุกคนดูดิ
โอ้โห
ดูดิมืดมาก
มุดตึ๊บเลยนะครับ
ใช่เพราะว่าตอนนี้เราจะขึ้นไปชั้นห้า
อ่า
เออน่ากลัวมากดูดิ ทุกคนดูทาง อันนี้ผมมาทำการส่องไฟนะ ถ้าเราไม่ส่องไฟมันมองไปไม่ได้ คือนี่ชั้นเนี่ยมืดมาก
โอ้โห
นี่ข้างบนนั้นมันเป็นอะไรวะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะ เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร เอ็งเห็นอะไรปะ ไม่เห็นอะ นี่ คือว่าชั้นนี้คืออยู่ชั้นห้า
ใช่ใช่ใช่ครับ ผมก็ร้อน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเดินไปเดินไปเดินมาไม่หลอนกันเองใช่เลย คือตอนนี้เราก็ได้ทำการเดินเมื่อกี้ เมื่อกี้อ่ะผม มองขึ้นไปข้างบนอ่ะคือว่ามันเป็นอะไรไม่รู้มันเป็นโพรงๆไงมองไปเป็นน่ากลัวมากเลย เองได้เห็นปะเมื่อกี้น่ากลัวปะ
น่ากลัวดิพี่ ผมว่าขนลุกหมดเลยครับ
โห ขนลุกเลยเมื่อกี้ผม ใจขาสั่นเลยนะเพราะว่าเมื่อกี้น่ากลัวมากเพราะว่า ผมตื่นเต้นมากเลยทุกคนมองดิมันมืดมาก คือว่ามันมืดแล้วก็มันวางเวงมากเลยนะทุกคน มันมืดมาก แต่ถ้าใครเดินคนถ้าพวกใครเดินคนเดียวคือว่าน่ากลัวมากเลยใช่ไหม
ใช่พี่
เออ ดิ มันน่ากลัวมากเลยนะทุกคน เราจะไปกันไหมจะไปอีกปะ
ผมก็ร้อน
ไอ้เหี้ยขนาดผมก็ยังกลัวเลยผมก็ไม่กล้าไปเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาทางนี้ก่อน เฮ้ยแต่เมื่อกี้ขนลุกเลยนะผมเมื่อกี้ผมเห็นเมื่อกี้ก็น่ากลัวแล้วนะสำหรับผมนะสำหรับผมผมว่าน่ากลัวมากเลยนะ นี่ดูดิเขาล็อกประตูไว้เว้ย ทุกคนครับ ท่านผู้ชมเฮ้ย นกขี้ ไอ้เหี้ยเอ้ยตกใจหมดเลยทุกคน
ตกใจจริงนะครับ
เฮ้ย เมื่อกี้ เสียงปุ๊บมาผมตกใจมากเลยครับ พี่พี่น้องทุกคนมันตกใจมากเลยนะเมื่อกี้ น่ากลัวมากเลย
ใจหาย
เมื่อกี้คือว่าสรุปแล้วเป็นเสียงนกใช่ปะ
ใช่ใช่
เออ เฮียตกใจมากทุกคนดูดิ คือว่ามันมืดมากเลยนะ มันมืดแบบว่าน่ากลัวมากเลย โอ้โห แค่นี้แค่นี้มันก็กลัวขนาดนั้นแล้ว เฮ้ย ทุกคนผมเห็นคน มีคนมา ไอ้เหี้ยเมื่อกี้พวกข้ายืนกันดูไอ้เหี้ยนกขี้ ไอ้เหี้ยนกขี้ตกใจกันหมดเลย เหี้ยพากันตกใจเลย เออพอข้าปานไปแล้วแม่งโคตรน่ากลัวเลย เหี้ยใต้ต้นบันไดตรงบันไดข้ามองขึ้นไปข้างบนโคตรน่ากลัว นั่นคือน่ากลัวมาก คือมืดมากเลยนะครับ
ชั้นนี้สงสัยจะอยู่แค่
เออ
สองห้องนี่แหละมั้ง
ฮะ
น่าจะอยู่แค่ห้องนี้กับห้องนั้นแหละมั้ง
ใครวะ
ชั้นห้า
เออ
ใช่ไหมห้องนี้
เฮ้ยมี
ห้องนี้
ตรงนี้ไม่มีเหรอพี่
ห้องนี้ก็ออกแล้วมั้ง
มีมีคนอยู่
ห้องนี้ออกแล้วมั้ง
เออของนี้แต่ก่อนมีอยู่แต่ตอนนี้ออกแล้วมั้งไม่ค่อยมีคนอยู่แล้วอ่ะ
อ่ะแล้วพี่พาผมเดินด้วยนะ
เออ
ตาย
โอเค แล้วก็โอเคก็ประมาณนี้ เฮียตกใจ สวัสดีครับ สวัสดีใจเย็น ก็ประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามพวกผมด้วยนะครับ
ครับ
ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดติดตามพวกผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลากันไปก่อนนะครับครับผมบ๊ายบายไป บ๊ายบาย